โอ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับไกด์นักรบไม้นะครับ แบบใหม่นะครับของ เอนดรัส เองทุกคนนะ เจ้าหญิงดาบซากุระนะครับ หรือฮิเมะ นั่นเองนะฮะแปลว่าเจ้าหญิงเหมือนกันนะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่มมาใหม่ก็เป็นสายใหม่ของทุกๆสายนะ เป็นสายไม้ทุกคนที่เพิ่มเข้ามาอย่างรวดเร็วจนเป็นที่น่าตกใจนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไกด์กันนะครับ ไกด์นี้ผมเป็นไกด์ที่แบบว่ามีโอกาสที่ผมอาจจะเล่นในอนาคตก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็ครับก็คือของก็ ผมเทมาทางน้ำหมดแล้วทุกคน มาพูดถึง skill กันก่อนดีกว่าทุกคน skill นะครับ skill ที่เพิ่มมาเป็น2 skill เลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมพูดเร็วเกินไปแม่งเดี๋ยวทุกคนฟังไม่เข้าใจ ก็คือ skill สีทองครับล่าเงานะ โจมตีไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อกดใช้โจมตีไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง แต่ละครั้งครับสร้าง damage อาวุธนะครับ พร้อมกับรับเงา และเงานะครับจะเลียนแบบคุณนะครับ เมื่อคุณปลดปล่อยไล่เงาหรือล่าเงา นั่นเองนะก็คือเจ้า skill ล่าเงาเองเป็นเวลา3วิไม่สามารถทับซ้อนได้ ก็คือเมื่อคุณกด skill ไปแล้วครับ จะมีเหมือนตัวละครของเราเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แบบใช้ตามเราอะแบบว่าทำท่าตามเราก็คือเหมือนทำ skill ตามเราอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือทำให้เราได้ damage มาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะอยู่ได้แค่3วิทุกคนก็คือ เมื่อเราโจมตียังไงมันก็เหมือนกับเราตีคูณแรงคูณ2นะทุกคน ใครที่บอกว่านรกไม้ไม่โหดนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ไปลองเล่นดูได้นะ แล้วก็ skill ที่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งคือไล่เงานั่นเองครับ ไล่เงาไม่ใช่อยู่ตามไร่ตามนานะฮะแต่คือการไล่คือวิ่งไล่เอง ฟันต่อเนื่องไปข้างหน้าครับ2ครั้ง สร้าง damage skill นะครับ damage อาวุธ 200%ครับ บวกอีก 42 นะครับ แล้วก็ปลดล็อกเงาลับนะครับ แล้วก็เงาลับของเรานะครับ จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ สร้าง damage skill damage อาวุธนะครับ 400%และ หลังจากที่เราใช้ไปแล้วครับ ก็จะได้ เงามาอีกครับ ก็คือเรา คนที่2นั่นเองครับ มาทำแบบเดียวกันกับเราเลยนะ ก็คือตีแบบเดียวกันนั่นแหละก็คือเหมือนเราตี ก็คือแบบอัญเชิญเรามาตีพร้อมกันอีกอะคูณ2นะครับ ก็คือเป็นการแบบ damage คูณ2เองทุกคน ถ้าผมว่าผมจะหาทำนะ มาเริ่มกันที่อันต่อไปครับก็คือ อุปกรณ์นั่นเองฮะมาซามุเระนะครับก็คือ damage พื้นฐานที่เราสร้างครับนั้นเพิ่มอีก 300%ทุกคน ซึ่งนรกสายไม้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นสาย damage skill ทุกคน เนื่องจากมันไม่ใช่ damage การโจมตีปกตินะ เพราะว่ามันเป็นการแบบเรียก skill ออกมาทำงาน เพื่อให้เรานั้นได้ damage ที่มากขึ้นนะครับ damage พื้นฐานที่เงาสร้างครับเพิ่มขึ้นอีก 300%นะทุกคน แล้วก็เงาสะท้อนหลังจากที่ใช้ไล่เงาหรือล่าเงาครับ การโจมตีธรรมดาจะทำให้เงาเลียนแบบคุณ What การโจมตีธรรมดาจะทำให้เงาเลียนแบบคุณและปล่อย skill ไล่เงาหรือล่าเงาออกมา What the fuck แสดงว่าการที่เราจะใช้เงาได้นะครับเราต้อง อัพมาซามุเระนะครับ ให้ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอลดก่อนปุ๊บโอเค ต้องให้ได้ขั้นต่ำคือ 4 ดาวนะครับ 4 ดาวนะทุกคน ถ้าดีที่สุดก็คือ 5 ดาวเลยนะทำไปให้ได้ 5 ดาวเลยทุกคน ทำไปให้ได้ 5 ดาวเลยนะครับ โอเค ต่อไปไปที่ rune นะทุกคน Rune นะครับที่เพิ่มมาค่อนข้างที่จะ support แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับสายไม้มากนะ มาดูกันนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับอ้าวไม่ใช่อันนี้ดีกว่าต้องกดตรงไหนอะตรงนี้เหรอโอเค เมื่อเราใส่ 3 ชิ้นนะครับในช่วงเอฟเฟกของเราครับสามารถรับลด damage 30%แล้วก็เพิ่ม damage skill อีก 30%นะทุกคน ก็คือลด damage เรา ลด damage 30%แล้วก็ได้รับ damage skill มา 30%เลยนะ และใน 6 ชิ้นนะครับเอฟเฟกเงาของเรานะครับทุกครั้งที่เลียนแบบ skill จะลด cooldown ไล่เงาแล้วก็ล่าเงาด้วย 3 วิ โอ้เมื่อล่าเงาเมื่อเงาของเรานะครับเลียนแบบ skill เมื่อไหร่ครับเมื่อเรากดใช้ skill แล้วคราวนี้เงามาเลียนแบบตามนะครับเราได้ลด cooldown มาอีก 3 วิทุกคน และฟื้นพลังชีวิตและพลังงานอีก 10% What the fuck จริงเหรอเนี่ยแสดงว่าสายนี้เป็นสายที่จะฟื้นพลังชีวิตแล้วก็พลังงานแบบ โอ้โหมหาศาลอะบอกเลยว่า เหมาะสำหรับการลงบอสที่เสียพลังงานมากๆนะเฮ้ยผมอยากทำมันทุกคน ย่อยธาตุไฟดีไหมวะ <laughs> กระตุ้นชุดเซต6ชิ้นนะครับเพิ่มโบนัสเอฟเฟกต์นะครับเมื่อ rune พลังงานเราถึง 400 damage ของไล่เงาล่าเงาครับเพิ่มขึ้นตามพลังงานของ rune ไม้คูณ 0.2%ครับแล้วก็ damage ธาตุไม้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ เฮ้อ damage ธาตุไม้เลยนะทุกคนพลังงาน rune ไม้คูณ 0.2%นะครับ กับไอ้เจ้า rune พลังงานของเราครับยิ่ง rune พลังงานสูงก็ยิ่งแรงนะทุกคน โอเคต่อไปไปเริ่มที่อุปกรณ์นะครับที่ผมอยากจะแนะนำที่ผม แบบ คือแบบอยากเล่นนะแต่ สุ่มหาอะไรยังไม่คนเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าผมต้องจัดแล้วว่ะต้องจัดแน่ๆอะ <laughs> สุ่มให้ดูไหมสัก10 20 30เหรียญแล้วกันเนาะเพราะว่าในอนาคตหน้าผมไม่รู้ว่าจะเอาเหรียญไปซื้ออะไรก็น่าจะเติมเอาแล้วกันโอเคหมวกนะครับที่ผมแนะนำในสาย damage skill นะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็นเจ้าสายรุ้งนะครับสายรุ้งนะครับเหมาะสำหรับสาย damage skill มากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอ้เจ้าหัวเนี่ยมันเหมาะกับสายโจมตีทั่วไปทุกคน นะครับเพราะว่า เคยลองใส่ดูแล้วครับระหว่างเจ้านี่นะครับกับสายรุ้งนะครับเราพอลองใส่ดูแล้วรู้สึกว่าสายรุ้งครับจะทำ damage ได้ดีมากครับในสาย skill เอ้ยนะส่วนไอ้ข้างบนนี้ก็ผมดูมาหมดแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีนะครับต่อไปส่วนอกนะครับส่วนอกนะครับผมมองไปที่ เจาะเกราะนั้นทุกคนพลังชีวิตสูงสุดนะครับลด 10%นะครับแต่ว่าค่าเจาะเกราะจะเพิ่มขึ้นมา 500นะทุกคนซึ่งเป็นการเพิ่มที่โคตรเยอะเลยนะ สำหรับสายไม้นะครับแนะนำเป็นชุดชีวิตนะครับโอเค ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมนะครับผมมองไปที่ เจ้าผ้าคลุมรอยเลือดนะครับทุก1 นาทีทุก1วินาทีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมรู้สึกแปลกๆว่ะทุกคนผมรู้สึกว่าส่วนอกเมื่อกี้ มันไม่ โอเค10เพิ่ม มันเพิ่มขึ้น600นะทุกคนถ้าเกิดว่าเรา tier ประมาณ30ขึ้นไปอ่ะเราได้เจาะเกราะเพิ่มมา600ทุกคนโอ้ผมไม่ได้กดเพิ่มว่ะแต่ว่าส่วนของผ้าคลุมครับผมก็เล็งไปที่เจ้านี่นะครับก็คือ HP นะครับ เสียไปนะครับทุก 1% ครับแต่ว่าทำให้ damage ของเราเพิ่มมาอีก 10% นะวันนี้ damage นะครับเหมาะสำหรับสาย skill นั่นเองต่อไปนะครับในส่วนของขานะครับในส่วนของขาครับผมมองมามองไปนะครับก็ damage skill นะครับก็จะเป็นเจ้านี่นะครับบัวแดงนะบาดเจ็บแล้ว damage skill เพิ่ม 10% นะครับต่อเนื่อง5วิสอนไม่ได้เลยนะ ที่จริงอ่ะผมไปเล็งไอตัวหนึ่งนะทุกคนไอตัวไหนวะไอตัวรองเท้าอันไหนอ่ะ อันนี้ป่ะเนี่ยเมื่อเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนเพิ่ม damage skill นะครับ 6%นะครับแต่มันเสียดายที่มันเป็นของนักบวชนะทุกคน ซึ่งนักบวชที่ใส่อันนี้นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แต่ว่านะครับในส่วนของแหวนนะครับในส่วนของแหวนครับเป็นอันนี้นะครับดวงวิญญาณเทพต้นไม้นะครับเป็นของนินจาแล้วก็นักรบใส่กันนะครับบาดเจ็บแล้วทำให้ damage ธาตุไม้เพิ่มมา 13% ที่ไหนล่ะลองกดเพิ่มไปเลย 15% ทุกคน ระวังนะครับ ยิ่งหา tier สูงนะครับความสามารถยิ่งเพิ่มขึ้นนะ แล้วในส่วนของสร้อยนะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะ เสียงกระดิ่งอรุณครับเมื่อ HP ปัจจุบันคุณมากกว่า 80%นะครับคือ damage critical นะครับเพิ่มมา 45 นะ ผมก็ยังเชียร์นี่อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราได้ damage critical เพิ่มมา 45 เลย โอเค การ์ดที่ใช้นะครับก็น่าจะเป็นแม่มดเอนดาร์นะ ผมยังไม่ได้นะยังไม่ได้หาเลยเดี๋ยวผมจะมาทดลองสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับ สัก 30 กล่องนะครับเล่นๆไปนะครับ เพื่อ ส่วน skill นะครับทุกคน skill นะครับถ้าใครอยากได้ skill นะครับก็มาสุ่มอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งออกง่ายมากนะ เพราะว่า skill ทองกับ skill ม่วงนะครับ โอกาสออกของเอนดาร์นะครับคือง่ายมากนะทุกคนถ้าอัพเต็มเนี่ยออกแน่นอนครับของเอนดาร์นะครับแต่ว่าผมไม่มีอะไรจะสุ่มแล้ว ถ้าใช้เพชรอีก 2,700 นี่ก็คือก็จะไม่ได้ อุปกรณ์อีเวนต์นะครับแน่นอนไม่ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มนี้กันนะครับสัก 30 รอบนะครับเริ่มไปที่อันแรกนะครับ เปิดมามีทองแดงนะครับ ไปครับเรื่อยๆครับโคมไฟครับ เฮ้ยเคียวยมทูตนะครับ เอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับ ปีน bubble ครับยิงเป็นฟองสบู่ AK48 นะครับจบกันครับเครื่องไล่ยิงผีนะครับไม่ใช่ผีว่านี่เป็นคนหอครับไอหอกครับแล้วก็ก้อนอิฐนะเพิ่มมาอันที่6แล้วครับ ราชาพายุนะครับ เปิดไปอีกเฮ้ยเดี๋ยว ต้องเปิดไปอีกเท่าไหร่นะ <laughs> ปืนพัสตาต้าผมเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะเครื่องไฟยิงผีโอ้ยทำไมของ ส้มมันออกไวจังเลยอะ เดี๋ยวอีก10 ครั้งนะครับ อีก10 ครั้งนะครับ10 ครั้งนะครับต้องออกแล้วเฮ้ย เดี๋ยวผมขอสุ่มอีก10 ครั้งพอนะ ก็คือพอแล้วแหละนี่คือสุ่ม เฮ้ย อะไรสีทองเมื่อกี้วะ เฮ้ย ฉันนี่มันช่างดวงดีเหลือเกิน ก็คือสุ่มเล่นๆนะทุกคนนะไม่เอาอะไรมากหรอกนะโอเคแค่นี้แหละ นักรบสายไม้สินะ ฉันก็น่าสนใจดี นะครับใครที่อยากเล่นนักรบสายไม้นะครับก็ไกด์ตามที่ผมแนะนำก็สามารถใช้ได้นะครับแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอะไรอื่นดีกว่าก็สามารถมาเปลี่ยนทดแทนได้ครับหรือไม่ก็ดู top serve นะครับแต่ว่าส่วนเรื่องการ์ดนะครับก็ยังจะอันนี้ก็น่าจะยากอยู่นะก็น่าจะเล่นเป็นสาย damage skill แต่ก็น่าจะยากนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยครับงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับさよならครับผมเมื่อไหร่จะเปิดเรียนวะ